สวัสดีนะครับ ก่อนที่เราจะมาใส่กรอบป้ายทะเบียนสวยๆนะครับผมลองเช็คกันก่อนนะครับว่าป้ายทะเบียนของเราเนี่ยมีสีซีดจางหรือเปล่า สีลอกหรือว่าชำรุดหรือเปล่า ถ้ามีเคสมีอาการตามที่บอกมานะครับ ก็สามารถนำไปแก้ไขหรือไปทำใหม่ได้นะครับ ที่ขนส่งจังหวัดของเรานะครับ ตามที่เลขป้ายทะเบียนจังหวัดเราขึ้นอยู่ที่ป้ายทะเบียนเลยนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเวลาเราไปเนี่ยเอกสารที่เราจะต้องเอาติดไปด้วยนะครับ อันแรกเลยคือสมุดเล่มคู่มือจดทะเบียนรถนะครับ เป็นตัวจริงนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นตัวจริง ส่วนในเคสที่แบบว่ายังผ่อนไม่หมด หรือติดไฟแนนซ์อยู่มีแต่สำเนาอันนี้ก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องติดไปด้วยคือบัตรประชาชนตัวจริงของเจ้าของรถนะครับ เวลาเราไปก็จะมีค่าดำเนินการอยู่แผ่นละร้อยนะครับ ถ้าคู่หนึ่งสองแผ่นก็สองร้อยบาท แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอีกห้าบาท เมื่อไปยื่นเรื่องเรียบร้อยแล้วก็รอประมาณสัก สามสิบวันนะครับ ประมาณเดือนหนึ่ง พอได้แล้วเราก็วันที่เราไปรับป้ายอันใหม่เนี่ย เราก็เอาป้ายเก่าถอดไปคืนเขาด้วยนะครับ ถ้าได้ป้ายมาแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะใส่กรอบถนอมป้ายให้มันสวยอยู่นานๆ ก็เอามาเลี่ยมกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำกันฝุ่นกันสนิมได้นะครับ ถ้าอยู่โซนมหาชัยสมุทรสาครก็เชิญได้ที่ร้านบอยกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำมหาชัยสมุทรสาคร ยินดีให้บริการครับผม
ร้านอยู่ไฟแดงแรกแยกสามร้อยห้องเลยโรงพยาบาลเอกชัยมานะครับ ปักหมุด B O Y Z A A ครับผม โทร ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด หก หนึ่ง เก้า สี่ ID line B O Y Z A A หนึ่งสี่เก้า ช่างบอยครับผม